โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังนะครับผม Player of the Week ของ ยูฟ่านะฮะ Player of the Week ของยูฟ่ารอบนี้รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะฮะ เป็นรอบ 8 ทีมนะที่ โคนามิได้เอามานะฮะ เป็นรอบ 8 ทีม ก็จะมี ประมาณนี้นะฮะ โอเค โอเค มาเรามารีวิวค่าพลังกันดีกว่านะฮะคนแรกก็จะเป็นเนย์มาร์จูเนียร์นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 95 บอลดำตำแหน่ง LWF เวลตัน 98 นะฮะ 98 ยืนหน้าต่ำ 97 ยืน โอ้โห เดี๋ยวนะ ยืนกลางรุก 99 นะฮะ กลางรุก 99 เอาว่ะ ตรงนี้โดดว่ะ ตรงนี้โดดขึ้นนะฮะ แล้วก็ AMF 95 นะฮะเนย์มาร์โหยเอาเรื่องอยู่นะ นะ LWF ได้ หน้าต่ำได้ กลางรุกได้นะฮะ โอเค ทำเกมรุก 94 จบสกอร์ 92 พลังงานยิง 86 นะฮะ เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ บอล control 96 เลี้ยงบอล 99 และบอลกับตัว 99 balance 95 นะฮะ แล้วก็โหม่ง 68 กระโดด 70 ทำเกมรับ 49 ball winning 53 aggression 62 นะฮะ ครองบอลถือว่าโหดเลยนะฮะ แล้วก็ส่งสั้น 97 เปิดบอล 93 ลูกตั้งเตะ 95 ความโค้ง 96 ตอนนี้ก็สุดนะเวอร์ชันนี้ speed 91 speed ต้น 95 แข็งแกร่ง 67 stamina 85 นะฮะ เป็น feature ที่ 5 นะฮะ เนย์มาร์โอเค ถือว่าครองบอลสุด ส่งสั้นเปิดบอลลูกตั้งเตะสุด speed ก็พอได้นะฮะ แล้วก็จบสกอร์ก็ถือว่าดีอยู่นะ ครองบอลอย่างเงี้ยนะแล้วทำเกมรุกเนี่ยถือว่าดีอยู่นะเนย์มาร์คนนี้เวอร์ชันนี้ 98 นะฮะ โอเค แล้วก็จะมีคิมมิกนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 93 บอลดำตำแหน่งกลางรับเวอร์ตัน 98 นะฮะ คิมมิก 98 เหมือนผมจะมีแล้วด้วยนะ 98 เนี่ย ต้องดูว่าแตกต่างกันยังไงนะฮะ 98 ทำเกมรุก 80 จบสกอร์ 80 พลังการยิง 85 บอล control 93 เลี้ยงบอล 89 เล่นมากับตัว 90 balance 91 ถือว่าใช้ได้ตรงนี้นะฮะ มีโหม่ง 78 กระโดด 89 ทำเกมรับ 82 ball winning 86 aggression 84 นะฮะส่งสั้น 95 เปิดบอล 95 ลูกตั้งเตะ 85 ความโค้ง 89 speed 86 speed ต้น 90 แข็งแกร่ง 76 stamina 96 ถ้าได้ที่แบบได้เลยนะ stamina เยอะส่งสั้นเปิดบอลโอเค ครองบอลดี ลูกตั้งเตะได้ความโค้งได้ speed ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะโอเค คิมมิกเป็นหูย เยอะเหมือนกันนะฮะ เป็น feature ที่ 7 แล้วสำหรับคิมมิก นะฮะ แล้วก็มีอเล็กซานเดอร์อาโนนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 92 บอลดำตำแหน่งเบ็กขวานะฮะเวลตัน 98 เยอะอีกแล้วนะครับ ผมมี 96 อันนี้ 98 นะฮะทำเกมรุก 84จบสกอร์ 71 พลังการยิง 94 นะฮะบอลตรง 94 เลี้ยงบอล 84 และบอลกับตัว 89 balance 83 ลูกโหม่ง 76 กระโดด 89 ทำเกมรับ 82 บอลนิ่ง 86 aggression 82 ส่งสั้น 98 เปิดบอล 99 อุ้ยโหดจังวะนะฮะลูกตั้งเตะ 89 ความโค้ง 98 นะฮะโอ้โหส่งสั้น 98 เปิดบอล 99 เชี่ยตอนนี้ก็โหดจังวะนะ speed 94 speed ต้น 90 แข็งแกร่ง 77 stamina 99 โอ้โหอาโนนะฮะ อยากได้เลยว่ะโอ้โหก็เวอร์ชันที่ 5 เหมือนกันนะเป็นเวอร์ชันที่ 5สำหรับอาโนเอาเรื่องนะ แล้วก็คิลเลอร์นาบัตนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 91 บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูรูตัน 93 นะฮะมีกระโดด 94 ตรงนี้ไม่ตันนะฮะยังเหลือจับบอล 94 แล้วก็ปัดบอล 96 นะฮะแต่นาบาสเนี่ยโอ้โหเซฟจริงที่ผ่านมาคือเซฟจริงเซฟสุดๆนะฮะโอเค แล้วก็ลูคัสเฮอร์นันเดสนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่91บอลดำตำแหน่งแบ็กซ้ายรูตัน 97 เชี่ยแบ็กซ้าย 97 เท่าเดวี่เลยนี่หว่านะเท่าเดวี่เลยนะแต่เดวี่มันได้ speed ไงนะคนนี้ยืนกองหลังได้นะกองหลังที่ 95 ทำเกมรุก 71 จบสกอร์ 66 พลังการยิง 85 บอล control 86 เลี้ยงบอล 80 และบอลกับตัว 83 balance 88 นะมีโหม่ง 92 กระโดด 97 โอ้โห ลูกลาอากาศกินหมดแน่นอนนะทำเกมรับ 98 บอล1 99 aggression 99 ยืนกลางดีกว่า เอ้ย ยืนกองหลังดีกว่านะผม ยืนกองหลังดีกว่าไม่อย่างโหดเลยนะฮะ แล้วก็ส่งสั้น 85 นะฮะส่งสั้น 85 เปิดบอล 85 ลูกตั้งเตะ 66 ความโค้ง 81 speed 88 speed ต้น 91 แข็งแกร่ง 91 stamina 89 นะฮะ เป็น feature ที่ 4 5 แล้วนะฮะ เป็น feature ที่ 5 ลูคัสเฮอร์นันเดสว่ะ 97 LB 97 เตะ ไม่ใช่เกมรุกแน่นอนนะฮะ เป็นแบบ ออกแนวรับอะนะ เป็นแบ็คที่ไม่ค่อยขึ้น ดูจากเกมรับก็น่าจะรู้เพราะว่าปกติแล้วลูคัสเนี่ยจะยืนกองหลัง ปกตินะจะยืนกองหลังเลย CB เลยนะฮะ แต่ก็โดนโยกไปเล่นแบ็คซ้ายก็ถือว่าโอเคนะผมเล่นได้หลายตำแหน่งก็ถือว่าดีนะโอเค แล้วก็มีจอร์จินยูนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บอลดำตำแหน่งกลางรับเวลตัน 95 นะฮะทำเกมรุก 76 จบสกอร์ 71 พลังงานยิง 84 นะฮะบอลตรง 92 เลี้ยงบอล 86 และบอลกับตัว 91 balance 85 ตัวนี้ถือว่ากลางๆนะฮะ มีโหม่ง 67 กระโดด 79 ทำเกมรับ 81 บอลนิ่ง 82 aggression 91 ส่งสั้น 97 เปิดบอล 94 ตรงนี้ถือว่าดีนะฮะลูกตั้งเตะ 81 ความโค้ง 80 มี speed 74 speed ต้น 76 แข็งแกร่ง 77 stamina 92 นะฮะเป็น feature ที่ 2 เท่านั้นมาไม่บ่อยนะและเวอร์ชันนี้มาเป็นแบบ ของยูฟ่าด้วยนะฮะ Player Week ของยูฟ่านะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอเค แล้วก็มากัวเซนซิโอนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บอลดำตำแหน่ง RWF เวลตัน 96 นะฮะอาเซนซิโอ ยืนกลางรุก 94 นะฮะยืน RMF 91 AMF 91 RWF 96 นะทำเกมรุก 89 จบสกอร์ 81 พลังงานยิง 97 โอ้โห จบสกอร์ 91 นะโทษทีนะผมทำเกมรุก 89 จบสกอร์ 91 แล้วก็พลังการยิง 97 ถือว่าเท้าซ้ายยิงแรงแน่นอนคนนี้นะฮะโอเค ball control 99 เลี้ยงบอล 97 และบอลกับตัว 97 แล้วก็ balance 90 นะฮะลูกโหม่ง 68 กระโดด 76 ทำเกมรับ 59 บอลนิ่ง 59 acceleration 69 ส่งสั้น 89 เปิดบอล 90 นะฮะลูกตั้งเตะ 84 ความโค้ง 89 สปีด 92 สปีดต้น 88 นะฮะแล้วก็แข็งแกร่ง 69 stamina 86 นะฮะเอาจริงๆนะยิงแรงยิงไกลค่อนข้างดียิงแรงเท้าซ้ายนะครองบอลดีแล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลก็พอได้แล้วต้องเตะได้สปีดก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากนะ ฮะแล้วก็แข็งแกร่งเนี่ยค่อนข้างน้อยค่อนข้างบางนะ stamina ก็ไม่ได้เยอะอาเซนซิโอ เป็น feature ที่ 3 มาไม่บ่อยนะอาเซนซิโอมาดริดต้องมาแล้วนะฮะโอเค แล้วก็เอเดมิลิเตาคนนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะผมเอาจนได้นะฟอร์มดีจัดที่ผ่านมา ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 89 บอลดำตำแหน่งกองหลังรูตัน 96 นะถือว่าเท่ารามอสเลยทีเดียวเชียว นะยืนไปขวาได้นะ 92 ทำเกมรุก 78 จบสกอร์ 72 พลังงานยิง 81 นะฮะ ball control 84 เลี้ยงบอล 81 และบอลกับตัว 85 balance 86 มีลูกโหม่ง 89 กระโดด 97 เลยนะฮะทำเกมรับ 98 บอลนิ่ง 97 acceleration 97 ถือว่าสุด แล้วก็ส่งสั้น 82 เปิดบอล 83 ลูกตั้งเตะ 79 ความโค้ง 79 สปีด 88 สปีดต้น 87 แข็งแกร่ง 87 stamina 92 นะฮะถือว่าเน้นเกมรับที่แน่นเลยนะฮะเกมรับค่อนข้างแน่นมิลิเตาเป็น feature แรกด้วยนะฮะ feature แรกโอเค แล้วก็โฟเดนนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 88 บอลดำตำแหน่งกองกลางวิตัน 97 นะฮะ 97 ยืนกลางรุก 96 ก็ได้นะเฮ้ยเล่นปีกก็ได้นะนะฮะ RWF 94 LWF 94 เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะนะ ทำเกมรุก 93 นะจบสกอร์ 84 พลังการยิง 94 บอลตรง 99 เลี้ยงบอล 99 แล้วบอลกับตัว 98 balance 99 เชี่ยโหดจังวะ ครองบอลโหดจังวะนะเมสซี่จะชัดเลยวะแล้วก็มีหม่ง 70 กระโดด 75 ทำเกมรับ 68 บอลนิ่ง 68 acceleration 76 ตกสั้น 92 เปิดบอล 89 ลูกตั้งเตะ 78 ความโค้ง 91 นะฮะแล้วก็สปีด 90 สปีดต้น 96 ถือว่ากระชากได้ดีเหมือนกันนะฮะแข็งแกร่ง 76 stamina 89 เป็น feature ที่ 4 ฟูเดนเวอร์ชันนี้โอ้โหครองบอลอย่างเอา <laughs> แล้วก็ยืนได้หลายตำแหน่งเลยนะกลางรุกได้ปีกได้นะฮะวิตัน 97 ฟูเดนนะโอเค แล้วก็มีเอ็มเบมบ้านะฮะเอ็มเบมบ้าค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 87 บอลดำตำแหน่งกองหลังวิตัน 93 ปอโต้ก็ติดนะฮะปอโต้ก็ติดมาด้วยทำเกมรุก 74 จบสกอร์ 72 พลังการยิง 88 นะฮะบอลตรง 82 เลี้ยงบอล 77 และบอลกับตัว 75 balance 74 มีโหม่ง 90 กระโดด 95 นะฮะทำเกมรับ 91 บอลนิ่ง 90 acceleration 93 ส่งสั้น 76 เปิดบอล 78 ลูกตั้งเตะ 64 ความโค้ง 64 มีสปีด 86 สปีดต้น 86 แข็งแกร่ง 95 stamina 88 แข็งแกร่งได้นะ แข็งแกร่งได้นะ กระโดดได้นะ ลูกกลางอากาศทำได้ดี เกมรับก็ปานกลางนะโอเค ฟีเจอร์แรกอยู่แล้วนะปอโต้ไม่เคยมานะปอโต้ไม่เคยมาเป็น club selection นะแต่อนาคตก็ไม่แน่นะโอเค แล้วก็มีชูโปโมติงนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่86บอลดำตำแหน่งกองหน้านะฮะชูโปโมติงเวลตัน 92 ก็ไม่เยอะนะอายุก็เยอะแต่ ก็นั่นแหละ <laughs> อายุเยอะแต่เวลตันไม่เยอะนะโอเค นะตามเกมรุก 88 จบสกอร์ 88 พลังกันยิง 88 เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ บอล control 83 เลี้ยงบอล 88 และบอลกับตัว 86 balance 84 นะฮะ แล้วก็โหม่ง 88 กระโดด 91 ทำเกมรับ 62 มาวันนิ่ง 63 แล้วก็ acceleration 71 ส่งสั้น 81 เปิดบอล 72 ลูกตั้งเตะ 82 ความโค้ง 78 นะฮะ มีสปีด 90 สปีดต้น 86 แข็งแกร่ง 91 stamina 86 นะฮะ โอเค ฟีเจอร์แรกนะผมชูโปโมติงนะโอเค ประมาณนี้สำหรับPlayer Week ของยูฟ่านะฮะ ที่น่าสนใจก็แถวแรกเลย ตัวแรกตัว 2นะผม คือแม่ง ชุดนี้ไม่เปิดพลาดเลยนะฮะนีมาคิมมิกนะอาโน นาบาสนี่ผ่านไปก่อน <laughs> ผ่านไปก่อนผ่านไปก่อนนะมีเนมาคิมมิกอาโนนะฮะลูคัสเฮรนเดสนะฮะจัดจินโยก็ได้นะอาเซนซิโอมิเลเตาต้องมานะผมโฟเดนโอ้โหยังเอานะตั้งแต่นี่ไปเนี่ยยกเว้นนาบาสเนี่ยอ่ะอย่างนี้แล้วกัน นะนี่นี่ นะยังไงวะ นะยังไงเนี่ยโฟเดนนะมิเลเตา อาเซนซิโอ จาจินโย ลูคัส เทรนต์ แล้วก็คิมิกมีเนมานี่แหละที่น่าสนใจนะ ถ้าเปิดได้ไม่จำกัดเลยถือว่าคุ้มมากเพลงนี้ จริงๆ ถ้าเพลงนี้เปิดแบบไม่จำกัดนะจะเป็นเพลงที่คุ้มมากๆนะฮะแต่มันจำกัดแค่3ครั้งเท่านั้นนะฮะดวงดีอาจจะได้เนมาดวงไม่ดีหน่อยอาจจะได้ ใครอะ นาบาสอย่างเงี้ยนาบาสก็ safe นะนะชูปูโมเต็งมันก็ดีนะมันดีทุกคนแหละนะผมอยู่ที่คนชอบ ถ้าส่วนตัวก็เนมาก็ได้ คิมมิกมีแล้วอ่ะ คิมมิกมีแล้วอ่ะ ถ้าส่วนตัวก็เนมานะเนมาอาโนนะลูคัส อาเซซิโอมิลิเตาแค่นี้พอนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวค่าพลัง Player of the Week ของยูฟ่านะฮะส่วน Club Selection ก็ตามนี้เลยแม่งโคตรเยอะ ต้องรอคนนี้ประกาศอีกทีว่าทีมไหนจะมาบ้างอันนี้ก็ด้วยนะประมาณนี้พวก Club Selection นะโอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.